ป้องกันจังหวัดจันทบุรีนะครับจัดพิธีปล่อยแถวอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรีเพื่อร่วมฟื้นฟูช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยหลังน้ำลด ที่สำนักงานเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครครับเช้าวันนี้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดจันทบุรีได้จัดพิธีปล่อยแถวอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดจันทบุรีจำนวน เจ็ดสิบสี่ นายโดยมีร้อยตำรวจโทภพชนกชลานุเคราะห์ป้องกันจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานกล่าวให้โอวาทก่อนส่งกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดนร่วมฟื้นฟูช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่สำนักงานเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร พร้อมสมทบกำลังกับกองอาสารักษาดินแดนจากจังหวัดสกลนครและจังหวัดชัยภูมิในการเข้าช่วยเหลือหลังน้ำลดที่ได้รับความเดือดร้อนมาหลายเดือนในขณะนี้ซึ่งทางป้องกันจังหวัดจันทบุรีได้เน้นย้ำให้อาสาสมัครรักษาดินแดนทุกนายปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งมีวินัยและมีความรักความสามัคคีในการช่วยเหลือชาวบ้านรวมทั้งเป็นการสร้างประโยชน์ให้แก่สาธารณะและถือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่จังหวัดจันทบุรีอีกด้วย ขณะที่นายหมวดเอกมานะมณีเพชรผู้ช่วยผู้บังคับกองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดน อำเภอโป่งน้ำร้อนในฐานะผู้บังคับหน่วยได้เน้นย้ำให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถโดยภารกิจครั้งนี้อาสาสมัครรักษาดินแดนทุกนายจะเข้าพักที่วัดสัมมาปัญญาวาสถนนรามอินทราเป็นเวลา สี่ วันระหว่างวันที่ เก้าถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ครับ